โอ้ย จะเป็นลม <laughs> ขอดมสักหน่อยดีกว่า สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมในวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ยขอให้ทุกคนนั้นกดไลค์กันก่อนนะครับผม กดกันแล้วใช่ไหมโอเค งั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนนะครับผม คือเมื่อคืนเนี่ย ใครที่อยู่กับผมช่วงประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ยก็แบบจะได้เห็นรถไฟเหาะตีลังกา3ตลบ4ตลบนะครับผม คือแบบมันกวนตีนอ่ะ กวนตีนแบบกวนตีนไม่รู้จะกวนตีนยังไง ใช้คำว่ากวนตีนเปลืองมากเลย <laughs> โอ้ยจะเป็นลมนะครับผม หยิบยาดมมากินนะแล้วต้มแดกแม่งเลย โอเค ก็สรุปนะครับผมเจ้า FED เนี่ยครับผมเขาคงที่ดอกเบี้ยนะครับผมอยู่ที่0ถึง 0.25 เหมือนเดิมนั่นเองนะผม คือกราฟเนี่ยมันมาก่อนข่าวแน่นอน ถูกป่ะ พอข่าวมาเสร็จปุ๊บเริ่มเทตุ้มเลย ถูกไหมผมก็ต้องขอขอบคุณ community ในกลุ่มกาวคริปโตกันนะครับผมที่เอาเอกสารเนี้ยมาเปิดกันเลย จริงๆเนี่ยเอกสารเนี้ยโผล่มาก่อนที่จะประกาศเป็นอย่างทางการนะครับผม ซึ่งเขาก็บอกรายละเอียดทั้งหมดอยู่แล้วนะครับผมเนี่ยก็บอกนู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วมันมีข้อความตรงนี้นะผมก็คือเขาคงที่ไว้ที่ 0.25% นั่นเองนะครับผมนั่นแปลว่าหลายๆคนเนี่ยรู้ข่าวกันมาตั้งนานแล้วนะผมแล้วก็เลยแบบกราฟมาก่อนข่าวพอข่าวประกาศปุ๊บเทปั๊บมีคนรับตรงนี้มีคนซื้อตรงนี้ก็ว่ากันไปนั่นเองนะครับผมก็คือวิธีการเล่นข่าวของพวกวาฬเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองโอเคเรามาดู Fear Indicator กันดีกว่านะผมซึ่งจริงเนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยากจะดูหรอกเพราะว่ามันไม่ค่อยมี mean Y อะไรเท่าไหร่นะตอนนี้ยังอยู่ในที่ Fear Extreme Fear กันอยู่นะครับผมก็คืออยู่ที่ 20 แปลว่ามันตกไม่มากนั่นเองนะโอเคเรามาดู Time Frame Day กันก่อนนะผมก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันสวิงจนแบบโอ้ยอะไรของมึงเนี่ย ตั้งแต่ช่วงประมาณ 3 39ว่า3 38 เลยนะผม 389 ถึงช่วงประมาณเท่าไหร่362 นะครับผมก็ขึ้นลงประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยขึ้นไป 7% นะครับผมแล้วก็ลงมา 7%เหมือนกันนะครับผมก็ประมาณเนี้ยเรื่อยๆ คือแบบอะไรของเองวะเฮ้ยอ่ะโอเคก็ยังเหมือนเดิมนะผมยังมองว่ามันยังกำลังฟอร์มตัวเป็นขาขึ้นนะครับผมคนเนี่ยรีบช้อนซื้อช้อนซื้อช้อนซื้อกันหมดเลยนะครับผมก็จากสังเกตได้ดูนะครับผมว่า เวลามันทิ้งไส้ออกมาเนี่ยตรงเนี้ยมันก็มีคนรีบช้อนกันไปนะครับผมก็ตรงนี้ก็เหมือนกันนะผมก็พอขึ้นไปเสร็จปุ๊บพอทำกำไรเสร็จ พอลงมาปุ๊บมีคนช้อนซื้อตลอดนะครับผมอ่ะโอเค คงจะเห็นไอ้เจ้าตัวสีเขียวๆที่ผมลากเส้นไว้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราดู time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย4ชั่วโมงเนี่ยจะสังเกตได้ว่านะครับผมมันจะขึ้นเป็น channel ข้างบนไปเสร็จปุ๊บ แล้วพอถึงช่วงประมาณที่มันเขาเรียกว่าไงอะปล่อยข่าวนะผมช่วงประมาณเที่ยงคืนใช่ไหมเที่ยงคืนถึงตี 2นะครับผมก็มีการถล่มกันมาเกิดขึ้นนะหลายคนเนี่ย คนที่ long อะไรเงี้ยก็เตรียม long ตรงนี้นะผมก็เละเละ <laughs> กลายเป็นว่าซื้อปุ๊บใช่ป่ะเรียบร้อยติดดอยกันไปชั่วคราวนะครับผม <laughs> ก็บอกแล้วให้ซื้อตรงนี้ก่อนให้ซื้อตรงนี้ก่อนนะเออโอเคไม่เป็นไรนะผมเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะเนาะโอเคเรามาดู time frame 1ชั่วโมงนะผม1ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันเป็น rising wedge นั่นเองนะผมซึ่งการเกิด rising wedge เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะไม่ลงมาก็ side ออกข้างนะครับผมถ้าเกิดว่ามันแหกตรงนี้มันก็sideway กันไป แต่ตอนนี้นะผมมันร่วงลงมาแบบโอ้โหมหาศาลเลยแล้วก็เด้งขึ้นมานะครับผมก็วันนี้อาจจะแบบยังไงอะ zigzag ABC ก่อนก็ได้นะครับผมอาจจะต้อง sideway บริเวณกรอบนี้ก่อนนะครับผมตามลำดับโอเค เรามาดูเจ้าปัญหาของ 15 นาทีดีกว่านะครับผมนี่ 15 นาทีเนี่ยเอาบอกได้เลยว่าบันเทิงมากนะครับผมดู time frame 15 นาทีนะบันเทิงมากเลยจากการที่ว่ามันพุ่งขึ้นไปตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ลงมาถีบลงมา <laughs> โคตรฮาเอาจริงโคตรฮาเอออ่ะเรามาดู 5 นาทีกันเลยดีกว่า 5 นาทีเนี่ยเห็นป่ะคือแบบมันทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากนะผมขึ้นไปเสร็จปุ๊บลงต่อ <laughs> ตลกอ่ะตลกโอเคดูภาพรวมของกราฟ week เนี่ยผมก็จะยังคล้ายๆตรงนี้อยู่เนาะ อาจจะเป็นแบบรูปแบบนี้ก็ได้นะผมแต่ว่าทีเนี้ย แท่งเทียนเนี่ยการทิ้งไส้นะครับผมมันเกิดขึ้นตรงนี้นั่นเองนะผมก็ไม่ได้เกิดขึ้นที่สีแดงตรงนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะผมสำหรับมันจะเปลี่ยนเทรนตรงนี้นั่นเองนะผม ก็ต้องดูต่อไปนะผมว่าอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไง เรามาดู Bitcoin Dominance กันนะผม Dominance ของเราเนี่ยก็ มีการขึ้นขึ้นลงลงนะผมก็ยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> ก็เหมือนกับแบบมันเริ่มนิ่งแล้วเนาะ อาจจะเป็นการนิ่งของ dominant ก่อนเลยก็ได้นะผมแล้วทีเนี้ย เจ้าตัวของ เอาคอยนะครับผมมันเริ่มบีบลงมาใช่ไหมบีบลงมาแบบนี้ ก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีนะเอาเรามาดู time frame 1ชั่วโมงกันดีกว่านะผมว่ามันเคลื่อนที่กันยังไงอ่ะ ก็เป็นการเคลื่อนที่แบบมีแบบยังไงอะ เริ่มที่จะทำฐานนะผมก็เป็นถ้วยเป็นฐานอะไรก็ว่ากันไปนะ ตรงเนี้ยน่าจะเป็นราคาฐานนะผมแล้วก็อาจจะลงมาถึงตรงนี้แล้วก็เด้งขึ้นไปต่อนะตามนี้เลยเนาะ อยู่ที่ประมาณ653 billion ถูกไหม ก็ยังไม่น่าจะมีอะไรนะผมสำหรับตัว total เองเนี่ยก็ตาม Bitcoin เลยนะครับผมก็คือลงมาเทลงมาปุ๊บแล้วก็เด้งขึ้นต่ออะไรประมาณนี้นะผมหลังจากที่เราเนี่ยพูดถึงหลายๆตัวที่เป็นโพยอะไรพวกนี้นะผมก็เรามาดูตัวหลักๆกันเลยดีกว่านะผมอย่าง ETH เนี่ย ก็ปิดฉากของ Time Frame Day นะผมอยู่ที่สีเขียวก็เหมือน <laughs> Bitcoin นะผมเนี่ยรถไฟเหาะตีลังกานู่นนี่นั่นเลยก็เอาเป็นว่าตอนนี้นะผมก็ มายืนอยู่เหนือ 2,400 แล้วนะครับผมตอนนี้ก็คือให้มันลุ้นกันว่า วันนี้จะต้องปิดเขียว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 กันไปเรื่อยๆนะครับผม BNB ก็เช่นกันนะผม price action ของมันเนี่ยเราจะต้องให้มัน พ้นแนวต้าน 386 ให้ได้ก่อนนะผมแล้วมายืนนะแต่อันนี้มันก็สัญญาณที่ดีของมันนะผมในการเขาเรียกว่ายก low ขึ้นมานะผมดู time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยมันกลับขึ้นไปข้างบนนะผมก็เป็นการยก low ยก low ไปเรื่อยๆนะผมก็ back to the basic นะครับผมก็คือเราจะดูการแค่ยก low เฉยๆ แล้วก็ยก high นะครับผมก็เป็น Dow Theory ส่วน Solana นะผมตอนนี้ก็น่าจะยังเป็นราคาหลุมอยู่เนาะมีเกิดอันนี้เรียบร้อยนะผม Head and Shoulder ที่เป็นเขาเรียกว่า invert นะผมถ้าเกิดว่าเขาหยุดมาอยู่ตรงนี้จริงๆนะผมก็จะกลายเป็น invert Head and Shoulder นั่นเองนะครับผมต่อมาเป็น Luna โอ้โห นี่ไงมายับเลยผมบอกแล้วมันยังลงไม่จบนี่ใครไม่เชื่อก็นั่นแหละตามนั้นนะครับผมอ่ะก็ลงมายาวเลยนะครับผม ตอนนี้มันจะต้องลงมาถึง52ก่อนเพราะว่าการปฏิเสธของไส้ตรงนี้นะผม แล้วมันไม่ได้ต่อไปว่าเขียวอ่ะมันก็ขึ้นไปเสร็จปุ๊บเนี่ยแสดงว่ามันขึ้นอย่างเขาเรียกว่า ไม่แข็งแรงนะครับผมนะในวันนี้มันก็ประมาณนั้นแหละผมก็อาจจะเป็นการขึ้นมาแล้วก็ลงต่อนะครับผม rebound สั้นๆ โอเค Polkadot นะครับผม Polkadot เนี่ยก็ยังอยู่ในหลุมใช่ไหมหลุม แถวแถวบริเวณสัก เท่าไหร่ดี คือเดี๋ยวผมขอดู 4 ชั่วโมงทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับผม 4 ชั่วโมงเนี่ยก็ตอนนี้รอให้มันพ้นแนวต้านช่วงประมาณสัก 19 ดอล20 ดอลตรงนี้ก่อนนะครับผมผมตีขอเส้นตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมโอเค ให้มันพ้นตรงนี้ไปก่อน ถ้าพ้นตรงนี้ได้นะผมก็ถือว่าเป็นขาขึ้นแล้วนะครับผม เอาละมา ADA นะผมก็ยังอยู่ในกรอบนะ เสียวตุ้มตุ้มต่อมต่อมเลยทีเดียว <laughs> 0.8 มาไหมยังไม่มานะครับผม แต่เอาเป็นว่าสัญญาณดีอะเนาะคือมันยก low ขึ้นมาตรงนี้ถูกป่ะ แต่ Stoch RSI เนี่ยมันก็หักหัวลงมาแล้วนะครับผมก็อาจจะแบบลงมาตรงนี้ต่อก่อนนะครับผมแล้วค่อยเด้งตรงไปนะผม ถ้าเกิดว่ามันอยู่บริเวณแถวๆ1ดอลได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีอยู่นะ ก็รอให้มัน sideway ทำฐานกันไปก่อนนะครับผมก็อาจจะทำเป็นรูปนี้ก็ได้นะ ใครจะไปรู้ มาถึง EGLD นะผมซึ่ง EGLD นี่ก็ผมมองว่าเป็น double bottom เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ทำเป็นรูป W แล้วก็ลงมา test ฐาน 128 เหมือนเดิมนะครับผมนะถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้าก็ 128 เนาะแต่อย่างไรก็ดีนะผมตรงนี้อาจจะ ทำตัวแบบสะท้อนมา 140 เลยก็ได้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ โอเค ต่อไป AVAX ก็เช่นกันนะผมก็ W ลงมาตรงนี้เหมือนกันนะประมาณนั้นนะครับผม โอเค ต่อมาเป็น Rose นะผม Rose เนี่ยตอนแรกเนี่ยทำตัวทรงแบบ เฮ้ย กูจะขึ้นแล้วนะเว้ย อ้าวร่วง <laughs> โอเคก็การร่วงของมันนะผมก็ทำให้เราเนี่ยสามารถลงมาเก็บของได้ แต่ถ้าสังเกตดูนะครับผม มันยก low ยก low ยก low ถ้าเกิดว่า Dow Theory ตรงแบบนี้นะผม มันชัดเจนเลยนะผมว่ามันกำลังจะเลือกทางนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่า Bitcoin วันนี้เป็นใจนะผมไม่ถล่มลงมาอีกนะผมก็อาจจะเป็นการขึ้นต่อไปตรงนี้ก็ได้นะผมใครที่ long อยู่ก็อันนี้น่าจะเป็นหลุมแล้วแหละเนาะ แต่ผมซื้อ spot ไว้ก็สบายๆชิวๆนะผมสำหรับ Rose โอเค เรามาดู SAND กันนะครับผม SAND นี่ น่าจะทำเป็นรูปนี้เลยนะ รูปinvert ใช่ป่ะตรงนี้ก็รอลุ้นกันนะผมว่าถ้าเกิดว่ามันลงมาตรงนี้แล้วขึ้นต่อเนี่ย ก็ถือว่ามันเป็นการกลับตัวที่สวยนะ สวย โอเค ต่อไปกาล่านะผมกาล่านี่ผม long ไว้ตั้งแต่ 0.18 นะครับผมก็รอไว้จริงๆเนี่ยผมตั้งใจจะ long แถวๆบริเวณสัก 0.15 ก่อนแล้วนะครับผมซึ่งพอลงมา 0.15 กว่าๆแล้วเนี่ยมันไม่ถึงนะผมมันมาสุดที่ 0.15419 คือแบบ เฮ้ย มึง เล่นอย่างนี้กับกูจริงดิโอเค ไม่เป็นไรนะผม แล้วผมสังเกตว่ามันมีการทำรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะผมก็เลือกทางกันไป แล้วก็มีการยก low เกิดขึ้น เอาเป็นว่าตรงนี้นะผมก็เป็นแนวรับ test อีกรอบหนึ่งนะผมบริเวณสัก 0.2 นะครับผมถ้าเกิดว่าใครมารับตรงนี้ได้นะครับผมก็ cut loss แถวแถวบริเวณ 0.18 อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับคนเล่น long แต่ว่าทีเนี้ยสิ่งที่ผมกังวลเนี่ยก็คือว่าถ้ามันลงมาตรงนี้แล้วไม่อยู่นะผมอาจจะลงไป 0.12 เลยก็ได้ <laughs> อันนี้คือแบบจริงว่าวะ <laughs> โอเค DAR นะครับผม DAR เนี่ยยังอยู่ในแดนสนธยานะผมแต่ว่าเป็นการเขาเรียกว่าไงอ่ะมันผมสังเกต pattern ย่อยนะครับผมก็คือว่าตอนนี้มันเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะ falling wedge อ่อนๆนะครับผมก็อาจจะมองแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับผมfalling wedge อ่อนๆนะอาจจะลงมาอีกนิดนึงแล้วผมแล้วค่อยเด้งต่อขึ้นไป ถ้าเกิดว่า BTC เป็นใจนะผมและไอเนี่ย Stoch RSI ลงมาสุดตรงนี้นะผมก็อาจจะมีการกลับตัวตรงนี้ก็ได้นะผมเพราะว่า RSI เนี่ยมันก็ยก low ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วอะเนาะถ้าเกิดว่ามันไม่ใจร้ายเกินไปนะผมมันก็ไม่ลงต่อแล้วแหละ ส่วน MANA นะผมก็ทำทรงเหมือนกับเจ้ากาล่าเมื่อสักครู่เลยนะผมก็มีการ test เส้นอะไรเรียบร้อยนู่นนี่นั่น อันนี้อาจจะแบบยังไงอะไม่ใช่การเลือกทางว่าอันนี้อาจจะเป็นการว่ายก low นะผมยก low ตรงนี้เฉยๆนะแล้วมี for เฮ้ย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  ทำเป็นเล่นไป rising wedge เหรอวะเนี่ย ถ้าอย่างนั้นกาล่า อาจจะเป็น rising wedge ก็ได้นะครับผม ตายหาแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าเราลองลุ้นอีกทีนึงแล้วกันนะครับผม เพราะว่า กราฟเนี่ยมันถูกแต่งด้วยBTC ไปเยอะนะครับผมนะก็ต้อง ดูกันไป โอเค วันนี้ขอข้ามมาเป็น Cocos เลยแล้วกันนะผม Cocos เนี่ยก็ถ้าเป็น 4 ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็น ทำตัวเป็น falling wedge นะครับผมนี่ falling wedge แบบนี้นั่นเองนะผมก็อาจจะมีการกลับตัวตรงนี้ก็ได้นะผมเรามาดูกันว่ามันจะลงไปถึงเมื่อไหร่นะครับ ส่วน Matic เนี่ยผมก็อาจจะทำทรงเขาเรียกว่าไงเดีย เป็นรูปนี้ปะ รูปนี้ ถ้าเกิดว่ามันเป็น invert head and shoulder นะผมก็สบายใจได้ โอเค เรามาดูอัปเดต NEAR กันดีกว่านะผม NEAR เนี่ยก็head and shoulder แบบกลับหัวเปล่า ถ้าเกิดว่า head and shoulder กลับหัวนะผมก็สามารถกลับขึ้นไปได้นั่นเองอ่ะแต่ Stoch RSI นี่ก็พุ่งลงมาแรงแล้วเหมือนกันเนาะก็ต้องระวังระวังไว้ด้วยนะครับผม โอเค เรามาดู Dogecoin แล้วเองนะครับผมมา Dogecoin เนี่ย จริงๆ เนี่ยมันดูเหมือนขึ้นถูกไหมมันดูเหมือนขึ้นนี่เลย นี่ ถ้าเกิดว่ามีการยก low เกิดขึ้นเนี่ยสบายใจได้นะผม นี่ยก low ยก low บ้าไปแล้ว นี่มัน channel นะครับผมขึ้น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  อาจจะแบบลงมา แล้วก็ร่วง <laughs> <laughs> เป็นไปได้นะผมถ้าเกิดว่าหลุดเส้นนี้เมื่อไหร่ชิบหายเลยนะชิบะก็เช่นกันนะผมชิบะนี่ก็ทรงดีนะทรงดีทรงดีเอาเป็นว่าตอนนี้ผมมองเป็นเส้นนี้ก่อนแล้วกันเส้นนี้มองให้เป็น เขาเรียกว่าไงมันเป็นรูปสามเหลี่ยมเลือกทางอยู่นะครับผมก็ อาจจะมีได้เนี่ยก็ประมาณนี้ลงขึ้นลงขึ้นนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปนี้ถ้าเกิดว่ามันกลับตัวขึ้นไปบริเวณแถวๆ2285ก็อาจจะมีการยิ้มกรุ้มกริ่มกันเลยนะผมสำหรับชาวชิบะ แต่ตอนนี้ใครมันจะซื้อวะ ถามจริง โอเคสำหรับ KDA นะผมก็เหมือนกับพยายามที่จะขึ้นลงมาตรงบริเวณสัก 5.8 ดอลนะครับผมถ้าเกิดว่ามันมายืนอยู่ 5.8 ดอลได้แล้วก็ sideway อีกหน่อยหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าเป็นแนวรับที่สวยงามมากเลยนะครับผมส่วน Flux นะครับผม Flux นี่ก็ผมจริงๆเนี่ยผมให้แนวมา 1.23 นะผมก็อาจจะเป็นราคาหลุมลงมาเลยนะแต่อย่างไรก็ดีนะผมตอนนี้มันเป็น double bottom แล้วนะ double bottom แล้วอาจจะต้องรอการ sideway แถวๆนี้ไปก่อนนะครับผมบริเวณสัก 1.4 ถึง 1.58 อะไรประมาณนี้นะผมก็ถ้าเกิดว่าเราดูตีต่างเป็น เขาเรียกว่าไงอ่ะมันเป็น pattern นะผมก็สามารถตีได้แบบนี้แล้วก็แบบนี้อาจจะเป็น expansion นะครับผม expansion ก็ว่ากันไปเฮ้ย crypto.com ของเรานะครับผมพุ่งปรี๊ดเลยตรงนี้โอ้ยสวยสวย นะถ้าเกิดว่าเราดู time frame 1 day เนี่ยก็เป็นอะไรที่เอ้ย perfect นะ จริงๆเนี่ยคือตรงเนี้ยมันลงมาแถวที่ผมบอกมาเรียบร้อยนะครับผมเห็นป่ะ พอมาลงถึงตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมถ้าเกิดว่ากรณีเนี้ย มันเด้งเส้นแถวๆ 0.37 อีกรอบหนึ่งนะผมแล้ว sideway ตรงนี้ 1 รอบ แล้วขึ้นไปก็เป็นไปได้นะครับผมสำหรับ crypto.com โอเคซิลนะครับผมก็เป็น elongate เหมือนเดิมนะครับผมก็ A B C C ลงมาลึกเลยนะครับผมก็อาจจะ เนี่ยลงมา 0.3 พอดีเป๊ะเลยนะครับผมเห็นปะเนี่ยเส้นมาตรงนี้อ๋อผมแม่นเปล่าแม่นแม่นก็บอกเลยนะผมแม่นก็กดไลค์นะบอกไว้ก่อนเลยว่าแม่นกดไลค์ ถ้าไม่แม่น มาคอมเมนต์ว่า ครั้งหน้าเอาให้แม่นๆนะจ๊ะ <laughs> โอเคต่อไปเป็นซีรั่มนะผมซีรั่มนี่เอาจริงๆเนี่ยเละเลยนะผมเละมากเลยถ้าเราดู time frame 4 ชั่วโมงนะผมก็อาจจะได้เห็นinvert แบบนี้อีกรอบนะครับผมเนี่ย ก็รูปร่างหน้าตาคล้ายๆกันเลยนะผมแต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ามันไม่แหกเส้นลงมาตรงนี้นะครับผมก็แล้วเด้งขึ้นไปเนี่ย อย่างนี้ก็สบายใจได้ ส่วนอะตอมนะผมอะตอมนี่ผมมองมันแปลกๆนะ ถ้าเกิดว่าดู time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย มันมีการยก low เกิดขึ้นถูกป่ะมียก low แล้วก็มีการแบบ เขาเรียกไงอ่ะ มันขึ้นไปข้างบนอะไรอย่างเงี้ย แปลกๆ ดูไม่ออกเลยนะผมว่ามันจะ bullish จริงเปล่าถ้าเกิดว่ามันกระแทกเส้นตรงนี้แล้วขึ้นไปอย่างเงี้ย อันเนี้ยค่อยคุยกัน โอเค KSM นะผมก็หลุดลงมาเยอะเลยนะผมสำหรับ ช่วงนู้นเลยนะผมอาจจะมีการถึง144 ก็ได้นะ แต่ตอนนี้มันอยู่จุด เขาเรียกว่าไงอ่ะมันก็แนวรับตรงนี้แล้วนะผมถ้าเกิดว่ามันหลุดมาปุ๊บใช่ป่ะมันก็มีแนวรับมหาศาลอยู่ที่ 165 อยู่นะผมก็ไม่เป็นไรนะต่อไปเป็นIMX นะผม IMX นี่ตอนที่มันลงมาแดนสนธยาผมก็เปิดไอ้เจ้าตัวนี้ไว้นะผมว่ามันจะลงไปถึงตรงไหนอะไรยังไงอ่ะโอเคผมขีดเส้นไว้ที่ประมาณ 2.08 นั่นเองนะผมก็เอาเป็นว่ามันไม่หลุดมาตรงนี้นะผมแล้วขึ้นไป ตรงเส้นสีแดงพอดีเป๊ะเลยตรงนี้นะผมแล้วโดนตบกลับลงมาก็น่าจะประมาณช่วง 2.8 น่าจะย่อลงมาได้แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยตอนนี้คือมันมีแนวรับแล้วนะครับผมก็จะให้ไปช่วงประมาณ 2.58 นะครับผมเนี่ยอาจจะลงมา test ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งนะครับผมเพราะว่า RSI เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงอยู่พอสมควรดังนั้นก็น่าจะลงมา test หน่อย โอเคก็จบกันไปนะครับผมสำหรับการ วิเคราะห์ในตลาดนะครับผมแล้วมีเรื่องหนึ่งนะครับผมที่ผมอยากจะเอาใจช่วยสำหรับทุกคนที่ทำธุรกิจนะครับผม ช่วงนี้ มีร้านแซลมอนอยู่ร้านหนึ่งนะครับผมที่เป็นท่านสมาชิกในช่องเราเนี่ยแหละนะครับผมได้ทำการเลิกกิจการไปเพราะว่า แบกรับต้นทุนไม่ไหวแล้วนะครับผมก็ใครบอกว่าเศรษฐกิจดีนะมาเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวตบบ้องหูเลยโดยเฉพาะใครอ่ะบอกว่าโตขึ้นเศรษฐกิจโตขึ้น 4.5% พ่อมึงสิพ่อมึงสิ ดู SET Index ก่อนถ้าเราดู SET Index นะครับผมเอาจริงๆเนี่ยมันคือการ rebound ขึ้นเฉยๆเว้ยแล้วมันยังไม่ทำ all time high เห็นป่ะคือมันมีการลด low ลด high ถูกไหมอันนี้ rebound ขึ้นนิดนึงแต่ว่ามันเฉียงขึ้นมาเนี่ยมันหมดแรงแล้วอะเห็นป่ะ คือมึงโตขึ้นประมาณ 4.5% เองเหรอ จริงเปล่า แล้วดูเมื่อก่อนนะผมเศรษฐกิจแรกๆเนี่ย มันโตเอาโตเอาใช่ป่ะพอรัฐประหารปุ๊บร่วงปั๊บเนี่ยโตเอาโตเอาใช่ไหมแล้วทีเนี้ย แม่งไม่หลุดตรงนี้เลยมึงพัฒนา ภาษาอะไรวะคืออุตส่าห์ยก low ยก low ยก low นะเว้ยแต่ว่า เนี่ยคนไม่เข้ามาลงทุนในประเทศเราเนี่ยเศรษฐกิจมันจะโตขึ้นได้ยังไงวะแล้วแถมของเนี่ยแม่งแพงขึ้นแพงขึ้นทุกวันทุกวันแต่ค่าแรงเนี่ยมันถูกลงถูกลง มึงจะบ้าเหรอวะใครจะไปแบกรับภาระไหววะ น้ำมันเนี่ยไม่อุ้มกันเลยไอ้บ้าเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผมอยากจะพูดมากเลยนะผมมันไม่ไหวจริงๆนะครับผมก็แบบตอนแรกอะผมเกรงใจมากเลยนะผมว่าเฮ้ยปิดกิจการแล้วยังจะเอาปลามาให้ผมกินอยู่อีกเหรอคือผมก็ลำบากใจนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อนะผมนอกจากว่าขอบคุณครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมที่ทำธุรกิจนะครับผม ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจไม่ดีจริงๆนะ คือเศรษฐกิจด้านบนน่ะค่อนข้างดีเลยแหละล่ำซำกันแต่ว่าเศรษฐกิจตั้งแต่แกปลงมาข้างล่างอ่ะจากตรงกลางนะผมมีเดียนอ่ะถึงโลอ่ะคือมันห่างจากข้างบนมากเลยอ่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องขอเอาใจช่วยทุกคนนะผมเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับผมแล้วเราก็เข้าเซเว่นไปซื้อแกรเน่มากินย้อมใจกันด้วยนะครับผมโอเคก็ปลาเมื่อคืนอร่อยมากนะครับผมขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับผมขอให้โชคดีแล้วก็ได้กำไรทุกคนนะครับผมบ๊ายบายรักทุกคนนะครับจุ๊บๆมั่ว